สวัสดีค่ะเราจะมาแบ่งปันพระคาถาต่างๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้ขอพรไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดก็รับรองว่าสมปรารถนาแน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะที่จะพาทุกคนขออโหสิกรรมค่ะ กรรมใดๆที่ข้าพเจ้านะคะ เคยคิดพูดกระทำไม่ดีกับใครไว้ตั้งแต่อดีต เคยด่าเคยว่าใครไว้ตั้งแต่หลายภพชาตินะคะ เคยเครียดแค้นชิงชังใครตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นเพื่อยกถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ หรือกรรมใดๆที่ใครเคยคิดพูดกระทำไม่ดีกับข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่หลายภพชาติที่ผ่านมา หรือคู่ที่เคยแบบจองร้างจองการที่แบบทำให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ขออย่าให้ลูกเจอคู่แบบนั้นเลยนะ มันมีนะภพชาติเราก่อนที่เชื่อแบบนั้นค่ะว่าภพชาติก่อนอะ เราอาจจะเคยไปทำเขาเจ็บช้ำน้ำใจไว้นะ เกิดมาภพนี้เราถึงได้เจอแต่คู่ที่แบบเจ็บช้ำน้ำใจอะไรขนาดนี้ หรือมีคนมาด่ามาว่าเรา ตลอดเลยเนาะเราอาจจะเคยแบบ ทำเขาไว้อะตั้งแต่อดีตภพชาติเนาะ ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันหมดคำสาปแช่งต่างๆ แล้วก็ต่อไปนี้ก็ขอให้เจอแบบแต่เรื่องราวดีๆเนาะพบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์ ขอให้ลูกมีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเองไปยังพระนิพพาน หรือการที่แบ่งปันทำความดีทำประโยชน์เพื่อสังคมในครั้งนี้หรือแบ่งปันคาถาต่างๆให้กับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรเนี่ยได้อธิษฐานจิตขอพรไปด้วยกันเนี่ยก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจงแบบ ช่วย ให้ได้สมปรารถนาด้วยเถิดอันนี้คือคาถาหลวงพ่อพระสังฆจายที่ใส่ในคอนะ อิมินาสกาเรนะสาวกสังโฆกัจจายนะเถโรมหาเตชะวันโตพุทธโภควโหปาริมิตโลอิทธิริ ติตะมะละตังสรังคฉามิแล้วก็จะมีคาถาขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะโอมศรีคเนสายะนมหานะคะ แล้วก็ขอพรท่าน ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ ใช้กฎแรงดูดนะ ขอบารมีบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตในช่อง YouTube นี้หรือทุกช่องทาง หรือบุญกุศลอันใดก็แล้วแต่ไม่ว่าการทำบุญทำทาน หรือแม้กระทั่งใส่บาตรทำบุญ หรือบุญใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำมาหลายภพชาติ รวมกับบุญกุศลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยสร้างมาไว้ ขอผลบุญนั้นจงหนุนนำให้ข้าพเจ้าเนี่ย นะได้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดแล้วก็ ให้ลูกมีปัจจัยมีทรัพย์สมบัติมากดัง ดังพระมหาจักรพรรดิมีสมบัติมาก เหมือนของพระมหาจักรพรรดิลูกขอเบิกทรัพย์สมบัติของพระมหาจักรพรรดิถ้าหากว่าท่านอยากจะให้หนูช่วยเหลือผู้คน ขอบารมีของพระมหาจักรพรรดิทรัพย์สมบัตินั้นจงไหลมาเทมา เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพข้าพเจ้าหรือเหลือกินเหลือเก็บทุกบัญชีที่ข้าพเจ้ามี อย่าให้ลูกขาดเงินแสนอย่าให้ขาดเงินล้านขอให้มีเต็มกระเป๋าขอให้มีล้นบัญชีทุกบัญชี ที่ข้าพเจ้ามี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตอนนี้ลูกทำธุรกิจอะไรอยู่อย่างเช่นพี่ได้ขายสบู่ล้างหน้าลูกทำยูทูบเบอร์ขอให้มีคนมากดติดตามลูกหนึ่งแสนคนง่ายๆสบายๆด้วยเถอะหรือขอให้ยอดขายสบู่ล้างหน้าของลูกขายดีขายปังมีคนทักแชทมาทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็น ขอให้ผู้คนนั้นโอนง่ายๆโดยที่ไม่ต้องอะไรมากมายสั่งซื้อสินค้าของลูกง่ายๆสบายๆมีแต่คนพร้อมโอนมีแต่คนพร้อมมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุลูกทำไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้าบอกท่านด้วยนะบอกคนที่ติดตามด้วยว่าลูกทำความดีเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อผู้คนเท่านั้นแล้วก็การทำธุรกิจของข้าพเจ้าก็แล้วแต่ลูกต้องการช่วยเหลือผู้คนในการตั้งเรทข้าพเจ้าในครั้งนี้อ่ะ ตั้งมาเพื่อจะช่วยให้คนเหล่านั้นน่ะมีชีวิตกินดีอยู่ดีมีเหลือกินเหลือเก็บเอาเงินส่วนหนึ่งไว้บำรุงพระพุทธศาสนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านจงช่วยอำนวยชัยชนะแล้วก็ปัดอุปสรรค ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงให้กับลูกด้วยเถิดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเป็น มีแสงสว่างในศีรษะข้าพเจ้าแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ให้คุ้มครอง อยู่รอดปลอดภัย ไม่ใช่แค่คุ้มครองตัวลูกคนเดียวขอให้ท่านจงคุ้มครองลูกชายของข้าพเจ้าพ่อแม่ของข้าพเจ้า แล้วก็แฟนของข้าพเจ้าหรือกัลยาณมิตรของข้าพเจ้าที่ได้เจอข้าพเจ้าด้วยเถิด สิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยทำคนนั้นทุกข์ใจขอให้เขาหายทัน หายทันใจขอให้เขามีความสุขขึ้นมาได้ ด้วยตัวเขาเองด้วยเถิด ขอให้มีแต่คนรักใคร่ปรารถนาดีอุปถัมภ์สนับสนุนเมตตาลูกเยอะแยะมากมายทั่วประเทศทั่วโลก ลูกจะยึดมั่นในการคิดดีพูดดีทำดีหรือแม้กระทั่งถือศีลห้าให้ได้ ในหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันนี้หรือวันนี้เลยขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าเบิกบุญนี้ ให้เงินไหลมามาก นะไม่ขาดมือไม่ขาดสายด้วยเถิด ลูกปรารถนาที่อยากได้เงินรายได้เดือนละล้านก็ขอให้ลูกได้เดือนละล้านด้วยเถิด ในระหว่างทุกวันล่ะเพื่อนๆเราต้องตั้งเป้าทุกวันด้วยทุกวันเนี่ยเพื่อนๆอยากมีเงินเท่าไหร่นะเช่นขอให้เงินไหลมามากนะ ถ้าเป็นไปได้ขอวันละล้านนะ เรารู้สึกว่าเราได้เงินวันละล้านวันละล้าน จนกว่ามันจะได้จริงนะคะเพื่อนๆขอให้เงินได้เงินวันละล้าน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆต้องตีว่าเป็นเงินล้านของเพื่อนๆนะคะจนกว่าเพื่อนๆนะจะสามารถดึงดูดเงินล้านได้จริง ไม่ต้องไปอายใครว่าความฝันของเราใหญ่ขนาดนี้แล้วท่านจะให้จริงเหรอ ถ้าเรายังทำอยู่เราได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรายังทำความดีอยู่จักรวาลก็ให้เราแน่นอน เราแค่ระวังตัวเองตรงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติในขณะที่เราออกมาขายของออนไลน์ออกมาทำคลิปทำคอนเทนต์ให้เราระวังปากของเราเลยค่ะ <laughs> กับความคิดของเราว่าเราจะไปด่าใครหรือเปล่าวะเออนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราจงใช้สติในการพิจารณาตัวเองแล้วก็พิจารณาคนอื่นค่ะ หรือเรา ในเรื่องของความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันมันมันห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนใจก็แบ่งบุญให้เขาค่ะ นะ จะได้มีความสุขไปด้วยกันนะคะไปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วจริงๆมาให้เคล็ดลับในการใช้กระเป๋าด้วย เพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆมีกระเป๋าใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบไหนก็แล้วแต่อย่าคิดแค่แค่เป็นกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ ให้เราโปรแกรมจิตกระเป๋าด้วยนะ ขอบคุณกระเป๋าน่ารักนะ ขอบคุณที่ดึงดูดเงินให้ไหลมาเทมาเต็มกระเป๋า มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนี่พี่ พี่ย้ายแล้วยังมีเหรียญในนี้นะ มาใส่กระเป๋านี่แหละ ขอให้มีเงินเต็มกระเป๋า มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเต็มกระเป๋านะ อย่า อย่าใช้กระเป๋าเฉยๆค่ะ ถ้าใช้แล้วก็โปรแกรมจิตด้วย แล้วก็จะทำให้ ไม่ว่าเพื่อนๆใช้กระเป๋าใบเก่าหรือใบใหม่อันไหนก็แล้วแต่ ให้เพื่อน มโนไปว่าวันหนึ่งเราจะมีเงินเต็มกระเป๋า แต่วันนี้เราได้เงินเต็มกระเป๋าแล้วนะคะ อย่าให้ อย่าให้เงินขาดกระเป๋า ให้เอาเงินเหรียญห้าเหรียญสิบยี่สิบบาทติดกระเป๋าสักหนึ่งใบ ให้รู้สึกว่าเรายังมีเงินอยู่ค่ะ แต่ตีค่าแบงค์ยี่สิบนะว่าเป็นเงินล้านนะอ่ะ รู้สึกว่าเรามีเยอะ เช่นเงินแสนก็ได้เงินล้านก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ ให้เรารู้สึกว่าฉันมีเงินเต็มกระเป๋าได้ ฉันหาเงิน เก็บเงินใส่เต็มกระเป๋าได้ ฉันเก็บเงิน เอาไว้เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี หรือเอาไว้เลี้ยงตัวเองในอนาคตได้ ฉันเก็บเงินทำประกันชีวิตได้ อย่ามีความ รู้สึกกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ บอกกับตัวเองว่า ห้าวันเนี้ย จะเก็บเงินให้ได้สี่ร้อยบาทเนี่ย จะหาเงินให้ได้สี่ร้อยบาทเนี่ย เพื่อนๆก็ตั้งใจหาตั้งใจทำเลยค่ะ แล้วมันได้แน่นอน พอได้แล้วเอาไปทำอะไรคะเพื่อนๆ ได้แล้วก็ลงทุนกับตัวเองค่ะ มีปัญหาผิวหน้าดูแลผิวหน้าค่ะ มีปัญหาสุขภาพให้ดูแลหุ่นค่ะ แล้วก็ใช้แล้วก็ขายก็จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้เข้าบ้านแน่นอน ตัวนิดเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ในการขายสินค้าออนไลน์ค่ะนะ ขายครีม ขายกันแดด ขายสบู่ ขายสบู่ล้างจุดซ่อนเร้น ขายผลิตภัณฑ์อบฟูรูฟิต ขายดีท็อกนะ ได้กำไรหลายหมื่นมาก่อน อาทิตย์ละห้าร้อย อาทิตย์ละพันเจ็ดแปดเดือนค่ะ ได้ทองฟรีเจ็ดแปดวง ขายสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นมากมากกว่าห้าร้อยก้อนค่ะ สวดสัมมาอรหังค่ะนะ ตอนนั้นคือแบบจิตใจไม่ไหว ไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วค่ะ เขาบอกให้สวดอะไรก็สวดค่ะนะ เออ สวดสัมมาอรหังค่ะ แล้วก็ขายของตั้งใจทำค่ะ ผลสุดท้ายขายหมดเกลี้ยงค่ะ จนว่าจะกลับมาสวดสัมมาอรหังอีกไหม มันง่ายมันสั้นมาก นะ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง แล้วก็ โพสต์ขายของทำคลิปไป สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ คนสวดสัมมาอรหังเนี่ยรวยมาเยอะแยะแล้วนะทุกคน แต่ก็ต้องมีสัจจะนั่นแหละค่ะ ว่าจะไปทำบุญที่วัดหรือทำบุญที่ไหนก็ได้ นะ เราจะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ กดไลค์ กดแชร์ มาร่วมเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย